สบายดีสบายดี มา อุขี่ปลาเนาะอันนี้เป็นขี้ปลา โอ้ยปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เอาสิมาอุเนาะ อุขี้ปลา ใส่เกลือเนาะใส่เกลือ ใส่หัวผักบัว ใส่หัวบัวแห้ง ใส่หัวบัวหัว ใส่หัวสิงไค ใส่หัวสิงไคแล้วก็หัวข่า ยังลืมปาดหัวข่า <laughs> ใส่หัวข่าลงไปเนาะ ใส่หัวข่าลงไปโอ้ยซับอีกก่อน ใส่หัวข่าลงไปอุ จ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะ แล้วก็ใส่พริกลงไปหรือจะใส่ ปลาแดกตื่มก็ได้เนาะแต่ว่าอุให้น้ำมันออกมาก่อนเนาะมาอุขี้ปลา ขี้ปลามีไข่น้ำปลาตัวใหญ่ใหญ่ จากนั้นเราก็นำมาอุเนาะ อุเปิดไฟค่อยๆเด้อ อย่ามันไหม้เนาะบ่คือเตาไฟฟ้านี่มันบ่คือเตาอันนั้น บ่คือเตาถ่านเตาถ่านแล้วมันจะบ่ไหม้นะเตาไฟฟ้านะมันจะไหม้ เพราะว่ามันไฟมันแบบ มันจะแห้งกว่านะ อุ อุแล้วก็จ้ำข้าวเหนียวกินผู้เฒ่ามักมักเลยอุขี้ปลานี่ อันนี้คือขี้ปลา คันเราเฮ็ดสุกเฮ็ดสะอาดมันก็บ่จำเป็นต้องถิ่มเนาะขี้ปลานี่ แซ่บเลยทุกคนลองกินเบิ่งเด้อใครสิบ่เคยกินเนาะแต่ทางอิสานนี่คือสิเคยกินแหละทางอิสานนี่ เริ่มเดือดแล้วเราก็ต้องมาคนเลยทุกคนเลย ญาติมันอันนั้น แต่มันไหม้ เออพอดีมีแกงปลา เอาน้ำแกงปลาใส่ก่อน แป๊บๆเอาน้ำแกงปลาใส่เนาะ น้อยหนึ่งเนาะกันไหม้ โอ้แต่น้ำมันออกแล้วนี่ อ่านัวนัวนัว น้ำนัวไป เอาน้ำใส่มันจึงนัว น้ำแกงปลาเนาะ อ่าอุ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  อุจนมันสุกอ่ะ เดี๋ยวเอาหัวสิงไคดิบลงก่อน อื จากนั้นเราจึงค่อยเติมปลาแดกก็ได้เนาะ ใครที่มักใส่ปลาแดกก็ใส่ปลาแดกหรือว่าใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ น้ำมันจากโตปลาออกแล้ว อ่า ใส่ผักตู่ลงไป หอมหอม ขมนิดๆนะ นี่คือขี้ปลาเมื่อกี้นี้เปื่อยหมดแล้ว ถ้าหมกเอาอาจจะดีกว่านะ หมกเอาจะดีกว่า เนี่ย หมกเอาจะดีกว่า นี่คืออึปลา <laughs> อึปลาที่อยู่ในท้องควนออกมา โอ้ยเบ่งบางไฟ อื้อหือ จ้ำข้าวเหนียวใส่ น่ากิน น่ากินนะ